ขั้นตอนแรกเราก็จะไปเปิดไฟล์ New แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นชื่องานที่เราจะทำนะคะ ก็คือ Pepsi สาม ดี Scale ก็คือ Pixel นะคะ ส่วนความกว้างก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ พิกเซล ความสูงหรือความยาวก็คือ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซลค่ะ แล้วก็ Create ได้เลยค่ะ พอได้หน้าต่างลักษณะนี้แล้วก็ให้เราเปิดรูปต้นแบบงานของเราขึ้นมาเลยค่ะ อาจจะขยายเพิ่มขึ้น เพื่อให้มองได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการล็อกไฟล์รูปต้นแบบแล้วก็มาเพิ่ม layer ค่ะ layer ที่สองนี้เป็น layer งานที่เราจะทำกันนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการแบ่งครึ่งขวดเป๊ปซี่ของเราค่ะ ก็คือการกด Control R เพื่อให้ไม้บรรทัดออกมาค่ะ จากนั้นก็คลิกซ้ายที่ไม้บรรทัดได้เลยค่ะ แล้วก็ลากออกมา หาจุดกึ่งกลางของขวด ก็จะได้ในลักษณะนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปคือการร่างเส้นขวดนะคะ เราจะไปที่เครื่องมือ Pen Tool การร่างเส้นขวดนี้เราจะใช้แค่เครื่องมือสโตรกนะคะ ฟิลเราจะปิดไปก่อน เราก็จะทำการร่างเลยค่ะ พอเราร่างเส้นขวดเป๊ปซี่มาได้ในลักษณะนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการทำให้เส้นที่เราร่างนี้เกิดความมนโค้งตามแนวขวดค่ะ เราก็จะไปที่เมาส์ขาวนะคะ ให้คลิกไปที่เส้นได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ ว่าต้องการความมนโค้งมากแค่ไหน ค่ะ พอเราได้ความมนโค้งในลักษณะนี้เสร็จปุ๊บ ต่อไปจะเป็นการ แบ่งส่วน ระหว่าง ฝาขวดเป๊ปซี่ ส่วนที่เป็นขวดพลาสติก แล้วก็ส่วนที่เป็นน้ำ เราก็จะแบ่งส่วนโดยการใช้กรรไกรนะคะ ให้เราเลื่อนเมาส์ไปที่ยางลบและคลิกขวาเลือกมาที่ กรรไกรได้เลยค่ะ เราก็จะมาตัดส่วนที่เราแบ่งไปตอนแรกนะคะ พอเราแบ่งได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็สามารถปิด layer ภาพต้นแบบไปได้เลยค่ะ ก็จะได้มาในลักษณะแบบนี้ จากนั้นก็ให้เรา ใช้ Pen Tool แบ่งเส้นตามนี้เหมือนเดิมค่ะ พอแบ่งสัดส่วนมาให้ได้ลักษณะแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนการเลื่อนให้กลับมา ที่เดิมเหมือนเดิมค่ะ ถ้าใครเลื่อนตรงนี้ไปเลื่อนไปเลื่อนมาแล้วมันไม่ตรงกับสเกลขวดข้างล่างสักทีนะคะ ก็ให้เรากด คอนโทรล วาย เพื่อที่จะทำให้เส้นงานของเราเล็กลงค่ะ แล้วก็ค่อยเลื่อนมา พอได้ตามเหมาะสมตามที่เราเห็นว่าโอเคแล้ว เราก็ คอนโทรล วาย กลับเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะว่ามันจะมีส่วนเกินตรงนี้ออกมา ก็ให้เราไปที่เมาส์ขาวเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็กดที่เส้น ลาก เข้ามา ตรงเส้นตามที่เราแบ่งไว้ค่ะ เราก็จะได้ สามส่วนของขวดเป๊ปซี่มาในลักษณะที่เป็นฝาเป็นขวดพลาสติก แล้วก็เป็นส่วนของน้ำค่ะ ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนการลงสีนะคะ ก็จะขออนุญาต เปิดภาพต้นแบบเพื่อที่จะดูสีอีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วก็ส่วนของขวดพลาสติกค่ะ ขวดพลาสติกนี่คือต้องการให้มันเกิดความจางลงกว่านี้นะคะ ก็จะมาปรับตรงนี้ให้เป็นประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โอเค ส่วนตรงน้ำก็จะเป็นสีดำ ที่มันขึ้นเป็นแบบนี้เพราะว่าเราปิดตรง fill ส่วนที่มันจะเป็นน้ำไว้นะคะ เพราะว่า stroke ก็คือเส้น fill ก็คือพื้นที่ที่เหลือค่ะ แล้วก็จะกลับแบบนี้ ก็จะได้ขวดมาในลักษณะนี้ค่ะ หลังจากนั้นให้เราครอบทั้งสาม ใช้เมาส์ดำครอบทั้งสามส่วนเลยนะคะ ก็กด คอนโทร G เพื่อทำให้ทั้งสามส่วนนี้เป็นส่วนเดียวกันค่ะ หลังจากนั้นก็ไปที่ Effect สาม ดี สาม ดี Classic แล้วก็ไปที่ Revolve ค่ะ ก็จะได้มาในลักษณะนี้ Perspective ตรงนี้จะขออนุญาตเปลี่ยนเป็น ยี่สิบ องศานะคะ แล้วก็ More Option Burn Burn Step นี่ขอขออนุญาตเปลี่ยนเป็นร้อยเพื่อความเบิร์นที่สวยงามนะคะ หลังจากนี้ก็กดโอเคได้เลยค่ะ เราก็จะได้ขวดเป๊ปซี่ของเรามาในลักษณะนี้ก่อน จากนั้นก็จะเป็นส่วนของการเอาโลโก้ของขวดเป๊ปซี่มาใส่ค่ะ เราก็จะไปเปิดไฟล์ตรงนั้นมา พอได้มาในลักษณะนี้แล้วก็กด คอนโทร C เพื่อก๊อปงานค่ะ แล้วก็ คอนโทร V พอได้มาในลักษณะนี้แล้วก็ให้เราไปกดที่ Windows ค่ะ หาตรงคำว่า Symbol ค่ะ แล้วคลิกเข้าไปได้เลย มันก็จะขึ้นหน้าต่างประมาณนี้มาให้ ให้เรากดไปที่โลโก้เป๊ปซี่ของเราค่ะ แล้วก็ลากเข้าไปเลย โอเค เสร็จแล้วเราก็ลบได้เลยค่ะ พอมาถึงตรงนี้เสร็จแล้ว เราก็กดไปที่ขวดเป๊ปซี่ของเราค่ะ กด Appearance แล้วก็มา สาม ดี Revolve ค่ะ นี่ก็จะมาในลักษณะเหมือน เหมือนที่กด สาม ดี ก่อนหน้านี้ แต่ว่าเป็น สาม ดี ที่เราทำไว้แล้วค่ะ ต่อไปก็จะเป็นกดที่ App Artwork ค่ะ ในส่วนของตรงนี้คือเราก็จะหาส่วนที่เป็นโลโก้ของ Pepsi ค่ะ ว่ามันเป็นส่วนไหน นี่ก็เจอแล้วว่ามันเป็นส่วนที่เจ็ดนะคะ ต่อไปเราก็จะเอาโลโก้มาใส่ค่ะ ที่เราใส่ไว้ใน symbol เมื่อกี้ นี่ก็เลือกขนาดตามที่พอใจได้เลยค่ะว่ามันอยู่ตรงกลางหรือยังจุดกึ่งกลางมันคือตรงไหน เสร็จแล้วก็ Shade Artwork ค่ะ แล้วก็กดโอเคได้เลย แล้วก็จะมาปรับเงาตามความต้องการของเราค่ะ ก็แล้วแต่เลยนะคะว่าใครต้องการเงาของขวดตรงไหนอะไรยังไง อยากได้เงาแค่ฝั่งเดียวไหม หรือว่าอยากได้เงาสองส่วนสองฝั่ง โอเค เสร็จปุ๊บเราก็กดโอเคได้เลยค่ะ นี่ เราก็จะเอาเส้นไม้บรรทัดที่เราแบ่งไว้ออก ก็จะได้ขวดเป๊ปซี่ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะสุดท้ายก็คือจะใส่พื้นหลังลงไปค่ะ อันนี้จะขอเปลี่ยนสีพื้นหลังไว้ก่อน เมาส์ดำ คลิกขวา Send to back แค่นี้ก็ถือว่าได้ขวดเป๊ปซี่ ทรี ดี ตามที่เราต้องการแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ